สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่องตามติดชีวิตปีศาจหมูค่ะ วันนี้ค่ะจะพามาตามติดชีวิตของคุณแม่นะคะ วันนี้คุณแม่จะพามาหาเหง้าของบัวแดงนะคะนี่ค่ะ เพื่อนำไปปลูกสร้างรายได้แล้วก็อาชีพเสริมให้กับครอบครัวนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นตัวเหง้าของบัวแดงนะคะ ที่เราหามาได้นะคะ คุณแม่ก็กำลังตัดรากของมันอยู่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้ตัวเหง้านะคะ เราก็จะนำไปปลูกนะคะ โดยการปลูกในโอ่งค่ะ นี่นะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็จะได้เป็นรากอ่อนของบัวแดงนะคะ
อืม ออกมาเป็นสีแดง
จะออกมาเป็นสีแดงนะคะ
อืม
มาแล้วค่ะ น้ำบัวมาแล้วนะคะ
แล้วถ้ามีคนสั่งอ่ะ
ถ้ามีคนสั่งนะคะ ก็จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ
บุรีรัมย์
นี่ค่ะ เราจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะคิดค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ถ้าอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์ถ้าสามารถนัดรับได้ก็จะไปส่งถึงที่เลยค่ะ
ចាក់ទៅហើយចាក់ទៅហើយ เอาไปต่อ
สวยงามมากเลยค่ะ สดๆร้อนๆเลยก็ขึ้นมาจากบ่อธรรมชาตินะคะ
ไปเดี๋ยวเอา เงา
อืม ว้าว้าเก่งเก่งเก่ง
สำหรับคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้ถึงวิธีการปลูกของเหง้าบัวแดงนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย